ทำไมจ๋อ จะเป็นสบงทำไม โอ้โห เอายืน ครับ อันเดียวพอ ปล่อย ปล่อยสิ ปล่อยสบง ไม่หนีหรอก ไม่หนีหรอก โอ้โห ชอบจังเลยนี่ทุเรียนนี่ เหลือกับมือหนึ่งโยม จับสบงไว้เลย โอ้ กินเอา กินเอาเลย เดี๋ยวสิลูก หนูก็ปล่อยสบงก่อนดี โอ้ย แล้วก็เดี๋ยวเอาไอ้มือที่จับอ่ะ แล้วก็มาจับสบงก็เปื้อนอีกเด้ เนี่ย ดูสิ ความมึน นู่น กินเอา กินเอาเลย โอ้ย ทุเรียนนี่ไม่ได้เลยเนาะ ถ้าเป็นอย่างอื่นไม่เท่าไหร่คุณโยม นะ มานี่เรามา ตรงนี้มา มา นี่ อ่ะ เออ <laughs> พอได้แล้วเจ้ายิ้มให้เลยนะ โอ้โห นี่คือสเต็ปของจ๋อนะโยมนะ นี่เป็นของเขาแล้วนะ เป็นของเขาแล้วนะ คือถ้าไม่เป็นของเขาเนี่ย ยังไงก็ไม่ยิ้มคุณโยมนะ ยอม อะไรก็ยอมหมด แต่ถ้าเป็นของเขาแล้วเนี่ย เออ ชิวๆเลยนะ จ๋า เอ้ย หันมานี่สิ โอ้โห เล่นหันหน้าหนีเลยเว้ย <laughs> ไอ้ลิงอ้วน <laughs> นะ ใช้มือนี้ถือคนเดียว นี่ นั่งกินแซ่บๆเลย นะ เหลืออยู่สองชิ้นเล็กๆ ก็เอามาฝากจ๋อ เฮ้ย อร่อยเลยลูก ฮะ ชอบจังเลย นะ กับทุเรียนนี่ เป็นอะไรที่ชอบมากคุณโยม เอ้า <laughs> กลัวชิงแล้วไง ฮะ โอ้โห มึน เดี๋ยว นั่งกินแซ่บๆ คุณโยม โอ้ย กูนี่ โอ้โห นะ น่ากินอร่อยเลยโยมเอ้ย ใครมีทุเรียนนะ เอามาฝากจ๋อบ้างนะโยมนะ เฮ้ย ดูสิ โอ้ หมามา มองดูหมา หมาเข้ามาไม่ได้หรอกลูก กินเลย นะ กินแซ่บๆ คุณโยม อุ้ย <laughs> เหลืออันสุดท้ายละ <laughs> พอดีหมาวิ่งตามมา นั่งมองหมา แบ่งกันไหม ฮะ แบ่งกันไหม นะ นั่งดูหมานะคุณโยมนะ หมามา <laughs> หมามาหลายตัว วิ่งตามมา หมาก็จะมาดูจ๋อหรือเปล่า ฮะ เฮ้ย แซ่บๆ ใครบอกว่าลิงเหม็นทุเรียนเนี่ย มาดูนี่นะจ๋อเนาะ โอ้โห แซ่บๆ โยม เออ เออ โอ้โห หมดแล้วเว้ย <laughs> <laughs> จ๋อจ๋อ หมดแล้วนะโยมนะ เสร็จแล้วก็จะมาลงมาให้เกาให้ ชัวร์นาน โอ้ย เพิ่งกินเมื่อกี้นี่เองลูกฮะ โอ้ย จ๋อจ๋อ ไอ้แม็กก็ไปหาสาวไม่กลับมาเหรอ ฮะ ไม่ห่วง ไม่ห่วงจ๋อเลยเนาะ โอ้ ไอ้จ๋อนอน นั่งเหงาคนเดียว เดี๋ยวบ่ายๆ เดี๋ยวลูกเณรก็มาแล้วลูก จ๋อเนาะ สบายสบายคนเดียว ตามประทับจ๋อ ที่นี่วัดหนองยาวใต้ ตำบลหนองยาว อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี <laughs> มาเยี่ยมจ๋อได้ตลอดนะโยมนะ ถ้ามาแล้วเจอแน่นอนนะ <laughs> เอ้ย จ๋อ จ๋อ ยอมอย่างเดียวเลย <laughs> เอา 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 <laughs> จ๋อ จ๋อ บ๊ายบาย